สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะยายเพ็ญเพิ่งกลับมาจากดำนาค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ดำอีกแล้วค่ะ เมื่อยแอแล่บรรยากาศร้อนแห้งเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญอ่ะบ่ได้เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะฮ้อนฮ้อนแดดแห้งก็บ่เห็นสามียายเพ็ญอยู่หลังเฮ็ดอีหยังเนาะอยู่เฮ็ดอีหยังอยู่ข้างบนเนาะเมื่อกี้กำลังล้างขาเนาะยายเพ็ญล้างแข้งล้างขาแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยเมื่อยทำอะไรทำไมเงียบจังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล What you do, honey?
Hello? Cooking?
Cooking? What menu?
Or preparing to cook.
Yeah.
Yeah.
With what?
Oh, vegetables and moo and teriyaki sauce and cook for you.
Thank you. โอ้ย So lovely husband. <laughs> I don't have to cook. I just come back.
Mm.
Tired so much.
Yeah.
เมื่อยแห้งค่ะทุกคน <laughs> เฮ็ดกับข้าวรอยายเพ็ญว่าซั่นว้าวคะน้า
Yes.
เออคะน้าเอาตะไบดีบ่เนี่ย You need help? I help you, okay?
Well, no, I just think I'm gonna need mm,
ฮะ
maybe two chili.
Two chili?
Prick, prick, yeah,
พริก Okay, I get for you.
yeah.
You know สวัสดี F C?
Oh, I don't know if somebody on Essie was here.
Yeah, F C.
Hello, welcome. <laughs> Sorry cup. Hello, how are you?
<laughs> F C K โอเคคุณทีม So good husband คุณทีม
Mm,
<laughs> Cooking for wife เฮ็ดกับข้าวรอค่ะทุกคน เดี๋ยวยายเพ็ญสิมาเฮ็ดซอยเราอยู่เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้เราบอกว่าอยากได้พริกเดี๋ยวไปเอาพริกมาให้เราก่อน Two chili?
Just two,
Just two.
maybe three,
Yeah, okay, I get for you.
depending how big they are.
Okay. ว้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้เรียนไปอาบน้ำเอาพริกมาให้แล้วเดี๋ยวก็เรียนไปอาบน้ำ I help you, okay?
How?
Cut, cut.
No, <laughs> only,
<laughs> No. บ่อยากให้ซอย
only room,
เมื่อย
only room for one cook.
Yeah, you worry I tired?
No, I just, <laughs> I'm worried I'd cut your hand.
อ๋อ
<laughs>
ผักคะน้าเป็นหลายเติบเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่กินกับข้าวเลยค่ะทุกคนกินอ่ากินแต่อาหารอ่าล้วนๆจังซี่แหมค่ะคันว่าหมูแซ่บผักก็สิคือกินแบบนี้เลยนะคะเป็นจานๆบ่กินข้าวบ่คือเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ถ้ายายเพ็ญน่ะบ่กินข้าวยายเพ็ญก็กินบ่แล้วมันก็หิวคือเก่าเนาะค่ะเนาะอืมเมื่อยแหละ
Mm.
<laughs> พอดีว่ายายเพ็ญน่ะดำเมื่อวานกับปิงบอกกัดกับทุกคนแขนขากับหมอคันอู้ยายเพ็ญกลับมาเนาะยายเพ็ญก็เฝ้าล่างเลยเด้อค่ะทุกคนล่างอย่างดีอย่างมันคันโอ้ยบอกคันกับปิงกับบอกกัด <laughs> โชคดีโชคดียายเพ็ญก็เลยมื้อนี้ก็เลยไปซอยแม่อีกละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> สงสารแม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ไม่อยากให้ยายเพ็ญเอามือไก่เนาะค่ะเนาะ You worry you cut my hand?
I, mm, yes.
อืม You put uh that vegetable too?
Um, yes.
อ๋อโอเคโอ้ใส่ผักหลายเลยพ่อใหญ่ใส่อ่ะผักคะน้าใส่อ่าใส่หน่อไม้ด้วย
I don't know. Asparagus <laughs> in English.
Yeah. อืม Hungry, hungry, hungry.
Yes, you work hard today, yeah?
Yeah, yes, really. จะทำงานหนักใช่ไหมวันนี้เฮ็ดงานหนักออกแดดเนาะค่ะเนาะลูกชาวนาก็ต้องสู้ละค่ะลูกชาวนาก็ต้องสู้เพราะว่าดินฟ้าอากาศแต่ละปีก็บอกบ่ได้เนาะค่ะเนาะมันบอกล่วงหน้าบ่ได้เนี่ยทุกคนว่าฝนสิดีหรือฝนสิแรงเนาะอืมหน่อไม้ฝรั่งโอเค Put all.
No, that's all bad. So, yes.
เยอะอื
Mm-hmm.
มผักมันไม่น้อยๆเลยเป็นจั่งใดเนาะเมนูเป็นไงนี่เนาะ เอฟ ซี เสียคุณทีม cook อร่อยอร่อย เอฟ ซี looking เมนู YouTube เนาะ
Mm-hmm.
พริกมันหน่อยหน่อยนี่เป็นก็เลยเอามาสี่สี่เม็ดเลยค่ะทุกคนพริกมึงสิเผ็ดบ่เนาะ เออเนาะ ใส่เบิดแถบเลย มันหน่วยบ่ใหญ่เนาะ อืมแค่ฟู your hand เด้อ มีดบาดมือแล้วก็เบิ่งได้อพ่อใหญ่เอ้ยหมดแสบเท่านั้นเด้ พริก <laughs> ห่อนไมเกรนขึ้นตุบๆๆเลยค่ะทุกคน ไมเกรนขึ้นหัวเลย แดดห่อนแห้งค่ะ อ๋อ you put mushroom too ใส่เห็ดหอม
Yeah.
ใส่เห็ดหอมเนาะค่ะเนาะ Maybe เอฟ ซี not see I move this here come here รู้ว่าทุกคนจะเห็นบ่เนาะ เป็นเอาอ่าอันนี้ไว้ตรงนี้เนาะ แต่ เอฟ ซี บ่เห็น
Shiitake mushrooms.
Yeah ใส่ซอสอันนี้ค่ะทุกคนซอสเทริยากิ เราหมักหมักซอสตัวนี้เนาะค่ะเนาะ I really like mushroom เอเพชรมักมักเห็ดหอม
Mm-hmm.
เวลาสามียายเพชรน่ะเฮ็ดเมนูถ้าใส่ เห็ดชนิดนี้นำเนาะยายเพชรน่ะมักค่ะทุกคนมันหอมดีเนาะ หอม อ่าต้มจืดก็แซ่บเนาะ แต่นี่คือมันเป็นดอกสดค่ะทุกคนค่ะดอกสด ให้เกณฑ์ อ่า ให้เกณฑ์ขึ้น ที่นี่ คือจัง อ่าหัวใจมันเต้นแห้งเนาะค่ะเนาะเราก็เลยเอานาฬิกามาใส่แขนให้ยายเพ็ญค่ะทุกคนนาฬิกาวัด <laughs> ขึ้นหัวใจพร้อมเนาะค่ะเนาะ ใส่ให้ยายเพ็ญ <laughs> ใส่คือเล่าว่าสันว่าเช็คเบิ่งหัวใจยายเพ็ญว่าสันว่า อืม ลูกอร่อยลูกอร่อย ลูกอร่อย เฮ็ดเด้อพ่อใหญ่ยืนให้กำลังใจ เพราะว่าตั้งยายเพ็ญตั้งใจสิเฮ็ดซอยเนาะเราบ่ให้เฮ็ดซอย ก็เลยจะเป็นกกราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญมีฝรั่งบ้านนอกบอกว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะที่คอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี หลายท่านค่ะอ่า บางท่านเนาะเพิ่นก็บ่คอมเมนต์นะคะยายเพ็ญก็กราบขอบคุณหลายๆค่ะหลายเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นบ่คอมเมนต์นะคะ What you do มีการมาเต้นอีกโอ้ยยายเพ็ญยับเนาะ มีการ มีการ กดมาเดาะกันอีกพ่อใหญ่ อืม ใส่เนยไปแล้วเนาะใส่เนยไปแล้ว ใส่หมู หมูซื้อมาจากโลตัสล่ะค่ะหมูสับค่ะ พุดหมู ว้าว ก็ใส่กระเทียมดิพ่อใหญ่ โอ้ ตู้เย็น
You can, please.
ใส่ตู้เย็นก่อน Put ice or not? No?
No, no, just say you're going to use for something. Yeah, I don't need.
Yeah, maybe I I need cook some menu. You don't put put thank you? No?
No, I use the rest when I cook the rest.
อืมใส่พริกไทย
Oops, sorry.
โอเค ใส่พริกไทยค่ะทุกคน Can you tell me, you know,
Tell you what.
how cook, you know, just looking.
<laughs>
Come on.
So, salt and pepper. Mm, quick.
เมนูสามียายเพ็ญน่ะใส่ก็คือเกลือพริกไทยนะคะทุกคนค่ะ แต่ที่บ่กินผงชูรสคือเฮาเนาะใส่เกลือใส่พริกไทยค่ะ
I'm gonna get moo almost done, and then
Yeah.
and then I'll put vegetables.
อือฮึ
I put a little bit of sauce now, so so the moo gets.
ใส่ ซอส อืม ใส่บ่แม่นน้อยเลย ซอสอันนี้มักหลาย มักคักมักแน่ เทริยากิ อืม มอ คาร์บอนแก๊สอ่ะนะ small นะ นิด one more.
No, I'm okay.
Yeah.
It's everything
Yeah.
hot.
ไม่ยอมมาเฮ็ดเลยพ่อใหญ่ <laughs> ไม่ยอมมาเฮ็ด <laughs> ฮ้อนแดดแห้งเมื่อวานยังบ่มีแดดค่ะทุกคนมื้อนี้แดดแห้งค่ะไมเกรนขึ้นเป็นหน้ามืดนี่เพิ่นก็เลยกลับมา <laughs> เลยกลับมาเนาะค่ะเนาะ
I like this one better sometimes.
Mm. Yeah, time I tell F C time I work uh put rice on farm.
Yep.
Yeah, my head uh yeah, really bad, you know.
Yep.
I do.
No, no. <laughs> I said I'm cooking.
Ooh, I
<laughs> We, your cooking room, who have to sit there and get hot? Me. This time, you sit here.
<laughs> แล้วว่าครั้งนี้เธอก็เฝ้าฉันว่าสันฉันไปเฝ้าเธออยู่ครัวเธอบ่อยว่าสันว่า <laughs> จังสันติพ่อใหญ่โอเค <laughs> เครื่องปรุงสามียายเพ็ญอ่าเฮ็ดกินนี่บ่ได้หลายเลยเด้อค่ะสิมีแค่เกลือเนาะพริกไทยค่ะ กระเทียมนี่ก็เป็นบางเมนูค่ะ ใส่เนาะแต่ก็ซอสตัวนี้แหละค่ะ ส่วนมากเราสิมักกินแบบผัดๆค่ะ แต่ขอแต่มีผักนะคะ กินง่ายๆอืม When you put mushroom
In a minute.
okay Smell good. หอมหอมหอม
Because mushroom take about the longest
เออ
to cook.
ใส่เห็ดลงไปละเห็ดหอมสดยายเพ็ญมักหลาย Yeah, I really like.
And this help them cook
Yeah.
real quick.
You not put cherry?
I won't.
Yeah.
Let me cook.
<laughs> ว้าว ลูกอร่อยอ๋อใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปแล้วค่ะทุกคนจะแซ่บบ่ค่ะอืมหอมหอมหอม smell good ใส่คะน้าลงไปเนาะค่ะเนาะโอ้ตักใส่คนใหญ่เต็มหม้อเลยผมเต็มกระทะเลย เมนูเฮ็ดให้เมียกินพะนะ <laughs> เติมซอสอีกไปอีกแล้วซอสอันนี้ใส่หลายอีหลี <laughs> ที่มักคักเอากลับเนี่ยนะพ่อใหญ่ใส่ซอสลงไปแล้วปิดฝาเลยวันนี้ไม่เอาคิดเป็นยังสัตว์พ่อใหญ่ You not turn ซอส on the top
Would you wait?
<laughs>
Yeah.
อุ้ยน่าอร่อยมาก หอมหอม หอมหอม หิวเลยระบาดทีนี้ยายเพ็ญยังทำไมเมื่อยอยู่ หิวละ I'm hungry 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 ก็น่ารักเลยพ่อใหญ่ การเฮ็ดกับข้าวให้กินอีก มาหอเฮ็ดกับข้าวรอเลยเนาะค่ะเนาะ บอกว่ายายเพ็ญทำงานหนักพอสั่นเมื่อยแดดดีๆค่ะทุกคน เมื่อยแดดร้อนหลายจนไมเกรนขึ้นเนาะค่ะเนาะ ขึ้นอีกแล้วไมเกรนยายเพ็ญ ขึ้นบ่อยมากเลย อืม น่าอร่อยน่าอร่อย สุกเลยเนาะค่ะเนาะ โมเมนต์หน่อยเลยค่ะ มันก็แซ่บค่ะ Thank you so much. Good husband you know mm.
Mm. Yeah.
Love you so much.
Mm, love you too.
Sure?
Sure, แน่นอน
Hundred percent.
Hundred percent.
Thank you. อืม หอม คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวด้วยค่ะเด้อ มาเบิ่งฝีมือสามียายเพ็ญเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นได้แซ่บค่ะทุกคน <laughs> เสร็จแล้ว finish
Yeah, I think so.
ว้าว
Just uh, let it set for a minute.
โอ้
Just stay uh, with the cover on.
อ๋อ เพิ่นต้องเปิดปิดไว้ก่อนค่ะทุกคนบ่เปิดโชว์พะนะ
<laughs>
<laughs> ต้องให้มันอบไว้อยู่ในหันความหอมทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะยายเพ็ญก็มาทักทายกับบรรยากาศ อยู่ในครัวเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่กลับมาจากดำนาเนาะค่ะเนาะสามีก็เฮ็ดกับข้าวรอนี่แหละค่ะทุกคนน่ารัก <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Have a good day. Bye bye.
บ๊ายบายคุณทีม So good heart คุณทีม Good husband very good husband เนาะอู
Oh. Mm.
้ Look yummy yummy หอมหอมหอม Look น่าอร่อย เนาะ
Yeah,
Eat now.
I'm going to.
<laughs> หิวแฮง
Well, because Canard, if you don't take and stop, it will get black color, yeah.
Yeah. อ๋อโอเค Have to eat now. Yeah.
Yeah.